สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รัดเลาะจะพาไปที่ น้ำตกเทพเสด็จนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ดอยสะเก็ดนั่นเองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะเริ่มเดินทางขึ้นไปที่น้ำตกเทพเสด็จนะคะ แล้วก็จะไปถึงยอดตาดเหมยนั่นเองนะคะ เส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สมาชิกของเราเยอะที่สุดเลยเท่าที่เดินมานะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าท่านนะคะ ก็มาเจอกันโดยที่เรานัดแนะกันมาก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านเป็น สวนกาแฟนะคะ แล้วเราก็เดินไปที่น้ำตกกันนะคะ
ใช่ใช่ พี่บอกว่าเป็นวงกลม ข้างหลังสู้ไหมคะ สู้ข้างหลังสู้ไหม โอ้
เดินมาสักพักนะคะ ก็จะเจอกับน้ำตกเทพเสด็จค่ะ ที่จริงเขาจะมีความสูงเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ช่วงนี้น้ำจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคนตามที่เห็นในวิดีโอเลยค่ะ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้ากันต่อที่ยอดตาดเหมยนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะมีความชันเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ทุกคนก็สุดยอดกันมากๆเลยค่ะ ตามที่บอกจากต้นคลิปเลยนะคะ ว่าวันนี้มีสมาชิกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีการแบบว่าเดินไปคุยกันไปนะคะ เพลินๆ แล้วก็ใครเหนื่อยเราก็จะแวะพักกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นยอดดอยตาดเหมยนั่นเองนะคะ ยอดดอยจะเป็นทุ่งหญ้านะคะ เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าสวรรค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคนวิวดีมากๆ ก่อนที่เราจะเดินลงนะคะ เราก็แวะถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพากันเดินลงตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นยอดดอยที่มีความชันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะคะ ทุกคน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือดอยพันเจ็ดนั่นเองค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องไปเลยแล้วกันนะคะ ความชันคือสุดยอดมากๆเลยค่ะ ก่อนที่พวกเราจะเดินลงนะคะ พวกเราก็แวะทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นทางที่เดินลงเนี่ยเราจะไม่ได้กลับทางเดิมนะคะ ทุกคน เราจะวนเป็นวงกลมนะคะ ก็จะลงไปอีกเส้นทางหนึ่งนั่นเองค่ะ เส้นทางเดินลงนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็จะมีเนินบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็เดินแบบสบายๆเลยค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทริปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ